สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผมนะฮะภูมิหรือน้องภูมิหรือรายการ
ดีครับ นี่
M.F.R TV นะผมตอนนี้ครับมาอยู่ในเซิร์ฟมะเขือพวงนะครับผมที่มีตัวย่อว่า H นะครับผมอีก15วิจะเริ่มเกมนะผมเกมนี้ผมชอบมากเลยครับทีเดียวครับผม
แต่เป็นเซิร์ฟที่แม่งเล่นด้วยกันไม่ได้นะครับ
ใช่ครับผมที่จริงอยากเล่นด้วยกันนะผมแต่มันเล่นด้วยกันไม่ได้ครับเสียใจด้วยครับผม
ใช่แล้วครับ
อะไรขึ้นหน้าจอ บนหัวเลย
เอ้ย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 มีขโมยครับตอนนี้ขโมย
โอเคครับผมจะเริ่มเกมนะครับผม ผมขอตั้งค่าอะไรนิดนึงครับผม
ค่าอะไรหรอครับ
นี่ครับผมจะได้เป็นแบบคุณเพชรนะครับเขาไปเอากันแล้วผมวิ่งครับวิ่งออกมาข้างนอกครับผม เพราะว่าเดี๋ยว เอาของไม่ทัน ได้เกงครับผมได้ลูกธนูครับ โอเคครับไปครับ โอ๊ยตก
ใครว่าจะบอกกัน
อะไรที่สูงนี่ไม่เป็นไรนะผม ค่อยมาเอาของจากข้างนอกครับ ได้เนื้อผมไป
ตอนนี้ผมตายกันแล้วนะครับตอนนี้พวกผมก็กากนะครับตอนนี้เพราะว่าคลิปที่แล้วผมเนี่ย
นี่ครับคนกะโหลกครับผม นี่ครับ
ได้ฆ่าคนไปตั้งเยอะมากมายนะครับตั้ง5คนนะครับตอนนี้ ที่แล้วแต่คลิปนี้ผมเฟลไม่รู้ทำไมนะครับรู้สึกว่าฝีมือจะตกลงนะครับเพราะว่าไม่ได้เล่นเลยเลย
โอเคครับผมตอนนี้ก็นะค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผมครั้งนี้ที่ผมจะเอาอันดับหนึ่งมาโชว์เลยทีเดียว
นะ แต่คราวที่แล้วผมได้เป็นอันดับ2เลยกันนะครับ
เนี่ยตอนนี้อยากได้ดาบครับ มีดาบให้ผมไหม
แต่คราวที่แล้วอ่ะผมอ่ะได้เป็นอันดับอะไรรู้ไหมครับ อันดับ2
อะไร รู้ได้ไง
แหมเฮียก็ดูสิ
ไม่รู้อะ
ฮัลโหล
ขอดาบขอของดีๆหน่อยโอ้โหมีแต่รองเท้า
อันนี้ครับก็อีก 15วิก็จะเริ่มเกมกันแล้วนะครับ
มาให้กับผมทำไม มึงจะแย่งกันพูดอะไรเนี่ย
ตอนนี้อีก15วิก็กำลังจะเริ่มเกมกันแล้วนะครับเราว่าเราแค่กันคนละมุมกันเลยดีกว่าครับ
ครับผม
ว่าตอนนี้เราอยู่บ้านเดียวกันนะครับก็จะกัดกันขึ้นทุกวัน
ตอนนี้ก็ อุ๊ยมี
ตอนนี้นะครับคุณเพชรจะวิ่งไปได้วะโอ้โหตอนนี้พี่เพชรวิ่ง100 เมตรครับตอนนี้เพชรวิ่ง100 เมตรเพชรวิ่ง100 เมตรแล้วทำไง
เฮ้ยขวานมันมีขวานมันมีขวานเราก็มีขวานแต่ละขวานมันเบากว่ามัน
ว่า
ต้องวิ่งก่อนนะผมช่วงนี้ครับ
โอ้โห
ให้มันไปตึ๊กตึ๊กตึ๊กกับคนอื่นก่อนครับผมช่วงนี้ก็
หมายความว่าไงครับตึ๊กตึ๊กกับคนอื่นครับ
มาอะไรของมึงเนี่ยกูขวานก็เนี่ยไม่มีคำหยาบได้ไงเนี่ยโอ้โหมาเต็มยศครับผมตาเต็มคอรอเต็มแข้งครับผมตอนนี้ผมก็วิ่งอย่างเดียวครับ
ไม่ต้องเต็มแข้งแล้วลูก
<laughs> ทำไมทุกอย่างมันเงียบ โอ้โหตอนนี้มันไล่ตีกันแล้วมันก็มาไล่ตีผมอีกทีนึงโอ้นั่นไงครับผมโดนตีอีกแล้ว
อันนี้ผมกากขึ้นนะครับเพราะว่าไม่ได้เล่นนานนะ
นะในโทรศัพท์นี่มันก็เล่นยากนะเป็นด่านนะผม
ใช่ ในโทรศัพท์มันก็เล่นยากอยู่แล้ว
โอ้ยหนูก็ตีกันอีกแล้วครับผมตีกันนะผมแล้วผมจะไป แล้วก็เลี้ยวกลับนะครับผมจะไม่สู้ใครครับผมช่วงนี้เพราะว่าดูสิครับ มีคนตามไหมไม่มีแล้วครับผมดีเลย ดีมาก โอ้โหมีของกะโหลกอีกแล้ว กินเนื้อนะครับกินเนื้อนะครับ
เป็นมิตรกันไม่ได้หรือไงครับ
มันมาอีกแล้วผมมาอีกแล้ว
เป็นมิตรกันไม่ได้หรือไงครับ
มาอีกแล้วครับผมมาอีกแล้วครับผม
เป็นมิตรกันไม่ได้ครับเป็นมิตรนะครับ เข้าใจไหม
ไม่ต้องมาไอ้นี่กับกูมันไปอ่ะมันไม่ต้องมาเป็นมิตรกับกูคนในนี้ไม่มีใครเป็นมิตรนะครับผม อย่าไป แม่งมาเลยครับผมวิ่งครับอยู่ตรงนี้มะเขือพวงเลยครับผม วิ่งครับผมวิ่งครับวิ่งครับ
ถ้าเป็นมิตรกันได้ก็เฉพาะว่าเพื่อนมาเล่นด้วยกัน
ใช่ครับผม
นะครับแล้วก็ค่อยไปตัดสินกันทีเดียวรอบไอ้นี่นะครับ
มันมาแล้ว ช่วยเอด้วยเอกำลังวิ่งเอวิ่งดิเอ ตอนนั้นวิ่งวิ่งอย่างเดียวผมอย่าไปหย่องครับ เราต้องหันหน้าเผชิญ มันไม่อยู่อ่ะ ไปไม่เป็นไรครับอุ้ยนี่ไงนี่ไง ขอเปิดกล่องก่อนกล่องนี้เปิดยังวะ อุ้ยมีแครอทโอ้โหของกะโหลกอีกแล้ว เราต้อง
ตอนนี้ผมได้มิตรมาคนหนึ่งแล้วนะครับอ้าวมิตรเนี่ยนะยิง
โอเค โอ้โห โอ้คอนโอ้โห โอ้โหเหล็กหิน อย่าไปยุ่งโอ๊ยโอ๊ยอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง ให้มันคานก่อนนะครับเราก็หาของครับหาพวกดาบ
ตอนนี้ผมก็กำลังจะตายกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ให้ได้ก่อน เย่
ถ้าผมตายผมก็ขออภัยกันด้วยนะครับเพราะคลิปที่แล้วอ่ะผมเก่งมากเลยครับเพราะว่า
ค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
คลิปนี้ผม
ค่อยๆเป็น
สงสัยฝีมือจะตกนะครับก็เป็นอย่างนี้แหละครับคนเราก็ต้องมีขึ้นมีลงนะครับ
ค่อยๆไป ไม
ขึ้นลง่นี่หมายถึงว่าแบบฝีมือนะครับก็จะเริ่มกากกันแล้วทุกวันนะครับตอนนี้
มีใคร โอเคต้องใช้สมาธิ
ผมกำลังโดนตีอย่างสนุกสนานนะครับเล่นเกมก็อย่าเครียดอย่าด่ากันด้วยนะครับว่าเพราะว่าเกมมันก็เป็นแค่เกมนะครับโอ้โหเกมยังไงก็เป็นแค่เกมกูด่ากันทุกวันทุกวันนะครับอันนี้ก็มีคนไล่ตีหลังไอ้เหี้ยจะตีเหี้ยอะไรนักหนา อะไร
<laughs> นะก็มากันต่อ แป๊บนึงขอเปลี่ยนด้านได้ไหมโอเคเปลี่ยนด้านหน่อย
ตีทำนี้อะไรตีฟัง
เขาจะได้ไม่ค่อยได้ยินเสียงแป๊บนึงครับขอ พักแป๊บนึงมาต่อ
เห็นพ่อไงสัส มึงทำไมวะ
มีของให้ผมไหมขอ
ขออภัยกันด้วยนะครับเพราะว่าคลิปนี้ก็อาจจะเป็น
ของอุ้ยเจอดาบไม้ครับผมโชคดีครับผม
เลยเพราะว่ามันเป็นคลิปที่วัยรุ่นน่ะ ก็อยากจะพูดอะนะ
นะผมมาต่อ
ก็คือว่า
อย่าไปหย่องครับช่วงนี้มาแล้วครับมีดาบไม้ครับผม
เราเป็นเมนเอ้ย เมนที่ เวนจ่าย
ไปกินก่อน
เดี๋ยวนะครับตอนนี้
อุ้ยหมวกเพชร หมวกเพชรใครจะไปยุ่งกับมึง
เราก็ได้มาหนึ่งฝั่งนะครับเราก็ค่อยๆต่อกันไปเรื่อยๆ
เฮ้ยเราก็ได้หมวกเพชรว่ะกางเกงด้วยเสร็จ
ตอนนี้ถ้าเราได้อะไรที่เป็นเพชรนี่เราก็จะโหดมากเลยนะครับตอนนี้
หมวกครับหมวกครับ หมวก หมวกครับ
เอาละครับตอนนี้ผมก็เป็นสมาธิอย่างเคร่งเครียดเลยนะครับเกิดไปที่สามแล้ว
ช่วงนี้แหลกหรือเปล่า มันทำไมใส่ไม่ได้
ผ่านไปแล้วนะครับตอนนี้
ก่อน โอเค
ขอให้มันราบรื่นด้วยดีนะครับผมยังไม่อยากตายครับมันดูเหมือนหมามากเกินไปตายอย่างหมา นะครับ
อุ้ยเจอเพชรโอ้โหเจอเพชรสามอัน
อุ้ยเจอดาบ
ซึ่งไม่รู้กูจะครับที่ไหน โอ้โหโอ้ยกำลังทาง
น่าสงสารจริงๆ
มอนะครับ
อุ้ยอุ้ย โอ้โห ได้ของโหดแล้วนะครับมัวแต่เก็บของนี่ครับคนที่มัวแต่เก็บของมักจะเป็นกันอย่างนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับกับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย วู้บ๊ายบาย
โอเคนี่6 นาทีแล้วซึ่ง เราก็โอ๊ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
ดีกันด้วยนะคะ
อะไรวะเนี่ย โอ้กูจะตายแล้วอย่า ไปแล้วไปแล้ว
ภูมิมึงพูดอะไรหน่อยดิมึงแคสเกมอยู่นะเว้ย
ไอ้สัตว์กูรู้แล้วด้วย มึงมา
ต่อสู้
มึงจะเอากูใช่ไหมมึงจะเอากูใช่ไหม
สู้
โอ้ยกูว่ากูตายแน่เลยให้มันโอ๊ย โอ๊ยตายแล้วตายแล้วให้มันเตียนไปก่อน
ให้มันตีกันไปก่อนด้วย
นะเราแบบมีเชิง
เชิญที่ให้มันตีฆ่าตายก่อนแล้วเราค่อยฆ่ามันทีหลัง
ใช่เราค่อยฆ่ามันทีหลังครับผม
อันนี้ก็คือเป็นการที่ ใจหมาครับอันนี้
ก็ไม่ได้ใจหมากเลยก็ว่าความรู้ครับ
ทิก
ความรู้เบื้องต้นนะผม
ความรู้เบื้องต้นนะ
นะแล้วก็มาแอบมันจุดนี้นะผมเราไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายนะผม
โอ้ตอนนี้
เนี่ยก็เราก็ดูเขาตีกันไปครับผม
เหมือนมาดูมวยเชียร์มวยอะไรกันอย่างนี้
ใช่ครับดูมวยครับผมนะก็มาดูว่าเขาฆ่ากันยังไงก็เหลือหนึ่งคนแล้วก็มาตัวนะผม
แต่นี้ผมก็ยังติดตามคลิปน้องภูมิอยู่นะครับ
ใช่ครับเนี่ยฮะคนนู้นก็ทำเหมือนผมครับผมฮัลโหลว่าไง
แล้ว ได้ เพราะตอนนี้ผมก็ดูคลิปมาครับของเขาอยู่นะครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล มึงจะพูดที่อะไรกูขอแค่เกมก่อน
เอ้ยไอ้
ฮัลโหล ฮัลโหล
โลพ่อ
ฮัลโหล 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 อีเพชรว่ะ โอ๊ยโอ้ยแม่งมาตีกูแล้วไม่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 กูจะตายแล้วอ้อเอื้อ ยังไม่ตายยังไม่ตายเอื้อกูตายแล้วบ๊ายบายครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณครับบ๊ายบาย
กูว่ามึง